แพลนจะมีอยู่แล้วค่ะแต่บังเอิญว่าไม่ได้ทำยังไงก็ไม่ได้
ทำกันเอง1ปีใช้ชุดทดสอบ LH เข้ามาช่วยอีก1ปีรวมเป็น2ปีไม่มา
2 ปี
จนถึงอายุ 32
ใช่ ภายใน1 ปีมีไข่ตกแค่2 ครั้ง
อ๋อเหรอ
อย่าท้อแค่อยากให้เธอเริ่มใหม่ เมื่อสุดท้ายผลลัพธ์นั้นช่างคุ้มค่า ได้เห็น อีกหนึ่งสายตา หนึ่งชีวิตเจ้ามาเป็นดังสายใย เข้ามาเติมเต็ม ในหัวใจ ฝันอันยิ่งใหญ่ คือความสวยงาม คือความรักแท้ สักวัน ฉันจะเป็นแม่
สวัสดีค่ะแม่ๆพบกับครูก้อยจาก Baby and Mom นะคะยินดีต้อนรับแม่ๆทุกท่านเข้าสู่รายการสักวันฉันจะเป็นแม่ค่ะ ครูก้อยจัดรายการนี้ขึ้นมานะคะเพื่อที่จะเป็นพื้นที่ในการแลกเปลี่ยนความรู้และประสบการณ์ของผู้มีบุตรยากเพราะตัวครูก้อยเองก็มีปัญหาผู้มีบุตรยากค่ะและให้ความสำคัญในเรื่องของโภชนาการการทานอาหารบำรุงไข่การเตรียมผนังมดลูกและการปรับสมดุลฮอร์โมนเพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมก่อนเข้าสู่กระบวนการทางการแพทย์และเป็นการเตรียมความพร้อมให้การตั้งครรภ์นั้นสมบูรณ์แข็งแรงที่สุดค่ะ รูปแบบในรายการของเราในวันนี้นะคะเป็นการ StreamYard ค่ะครูก้อยสัมภาษณ์สดนะคะกับคุณแม่แต้วจุติพรกัญญาประสิทธิ์ค่ะคุณแม่เป็นเภสัชกรนะคะอายุ32ปีอยู่ที่จังหวัดอุดรธานีนะคะ สวัสดีค่ะแม่แต้ว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะใส่ชุดที่ผู้หญิงทุกคนอยากจะใส่ก็คือ
ชุดคุณแม่เลยค่ะ
ชุดคุณแม่ชุดคลุมท้องตอนนี้อายุครรภ์เท่าไหร่นะคะ
ตอนนี้25 วีค
โอ้เหรอโอเคเดี๋ยวย้อนเท้าความไปแต่งงานตอนอายุเท่าไหร่แม่แต้ว
แต่งงานตอนอายุ30ค่ะ
30กำลังดีไม่ถือว่าแต่งงานช้าโอเคแต่งปุ๊บอยากมีลูกเลยไหมเปิดอู่เลยไหมคะ
คืออยากมีอยู่แล้วคือแพลนจะมีอยู่แล้วค่ะแต่บังเอิญว่าไม่ได้ทำยังไงก็ไม่ได้
ก็คือแสดงว่า
ก็เลยปรึกษา
เราแต่งปุ๊บเราก็พร้อมเลยไม่ได้คุมอะไรไว้ก่อน
ไม่ค่ะคือแพลนมาก่อนหน้านี้แล้วว่าจะมีพอแต่งปุ๊บก็เลยอ้าวก็ต้องรออีกอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่ามันไม่มีสักทีแล้วก็รอมาเรื่อยๆอะค่ะ
แต่ว่าคือเราทำการบ้านตามทฤษฎีใช่ไหมคำว่ารอของเราเนี่ย
ใช่ค่ะ
ก็เราเป็นเภสัชอยู่แล้วอะ
ทำตามทฤษฎีแล้วก็มี test ไข่ตกtest LH เนาะ สรุปแล้วว่าภายใน1 ปีมีไข่ตกแค่2 ครั้ง
อ๋อเหรอเราเทสทุกครั้งเจอว่า LH มันขึ้น2ขีดเข้มเท่าๆกันเนี่ยแค่2เดือน ใน12เดือน
ใช่ค่ะ
ตอนนั้นเราเริ่มรู้แล้วเอ้ยเราจะนับวันไข่ตกเหมือนชาวบ้านไม่ได้แล้วนะเพราะว่าดูแล้วทรงมันไม่ได้ตกทุกเดือน1ปีเหรอคะแม่แต้วที่เรา ใช้ชุดทดสอบ LH แล้วก็ทำการบ้านกันเอง
อันนี้ประมาณ2ปีแต่ว่าเริ่มใช้ชุดเทสสัก1ปี
โอ้ โอเคทำกันเอง1ปีตามทฤษฎีนับวันไข่ตก
ใช่
ใช้ชุดทดสอบ LH เข้ามาช่วยอีก1ปีรวมเป็น2ปีไม่มา
2ปี
คราวนี้ไปปรึกษาคุณหมอเลยเพราะว่าเขาขายแล้วเพราะด้วยจากอายุมันไม่ถึง35มันยังไม่ได้แบบน่าจะมีลูกยากนะมันควรจะแบบเอ้ยในปีหนึ่งมันก็น่าจะเรียบร้อยปิดจ็อบ
ก็ปรึกษาคุณหมอเลยค่ะแต่ว่าตอนที่ไปปรึกษาคุณหมอก็ไม่ได้จะทำเลยเพราะว่ายังไม่เชื่อคุณหมอยังเชื่อมั่นในตัวเองอยู่ ก็ปรึกษาคุณหมอก็รออีก1ปีก็เลยไม่ได้แล้วอายุขนาดนี้ต้องมีได้แล้วก็เลยทำหลังจากที่ปรึกษาคุณหมอ1ปี
หลังจากปรึกษาคุณหมอคือเราเริ่มเข้าสู่กระบวนการ IUI ก่อน
ใช่ค่ะ
ฉีดเชื้อก่อนเข้าสู่โพรงมดลูกตอนนั้นเราได้เตรียมตัวอะไรไหมคะหรือว่าพอเมนมาก็รับยากระตุ้นไข่เลย
ใช่ค่ะ ตอนแรกยังไม่ได้เตรียมตัวอะไรค่ะพอยังไม่ได้เตรียมตัวก็เลยแบบเหมือน IUI ไป2ครั้งแล้วก็เลยสงสัยว่าทำไมไม่ติด ก็เลยเริ่มเปิดเพจหาข้อมูลนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยค่ะเริ่มบำรุงจริงจังก็ตอนที่จะไปทำ ICSI
ตอนนั้นเราเอะใจไหมว่ามันไม่ใช่แค่ว่าไข่ตกแล้วติด
ใช่ค่ะก็เอะใจเหมือนกันหรือว่าคิดว่าเอ๊ะมันไข่ไม่มีประสิทธิภาพหรือเปล่าอะไรเงี้ยเพราะว่าการฉีดเชื้อมันก็น่าจะมีเชื้อส่วนหนึ่งใช่ไหมคะที่แบบมันน่าจะเข้าไปเจาะถึงไข่ได้ ประมาณนี้ค่ะแต่พอรอบ2เราก็เลยเอ๊ะแล้วแหละว่ามันน่าจะติดนะอะไรเงี้ยเพราะว่าเราก็แข็งแรงสมบูรณ์แค่หมอบอกว่าเป็น PCOS เฉยๆเนาะก็เลยคิดว่าไข่ก็มีสเปิร์มก็มีก็คิดว่าน่าจะติดสรุปไม่ติด
ไม่ติดแล้วรอบนั้นตอนที่คุณหมอฉีดเชื้อไปเนี่ยคุณหมอรายงานไหมคะว่าเอ้ยเชื้อของสามีเป็นอย่างไรบ้าง
มีปริมาณน้อยค่ะใน5ล้านก็คือไม่ได้ปกติทุกตัวค่ะ
แน่นอนค่ะ
ถ้าเทียบกับเปอร์เซ็นต์ที่ปกติแบบนิดน้อยนิดมาก
ปริมาณ5ล้านตัวนี้ถือว่าเชื้ออ่อนนะคะการท้องธรรมชาติหรือการทำ IUI เนี่ยอาจจะไม่ใช่คำตอบโอเคแสดงว่า1ผู้หญิง PCOS ไข่ไม่ตกเรื้อรังนะคะ2 ปัญหาของผู้ชายก็คือมีจำนวนสเปิร์มเนี่ยค่อนข้างน้อยครั้งที่2เริ่มเอะใจแล้วหรือคุณภาพไข่ฉันมันไม่ดีเพราะว่าหมอก็จับมาเจอกันแล้วนะทำไมมันยังไม่ได้อ่ะโอเคคราวนี้เริ่มศึกษาอะไรยังไงมาเจอครูก้อยได้ยังไง
ค่ะ มาเจอครูก้อยก็คือ search ใน Google นะคะ search ว่าปัญหาผู้มีบุตรยากประมาณเนี้ยก็เลยพอเข้าไปค่ะก็เลยเริ่มศึกษาจากประวัติของครูก้อยก่อนว่าครูก้อยคือใครน่าเชื่อถือไหมประมาณเนี้ยค่ะเราก็เลยแบบเราตัดสินใจโอเคเราเชื่อคนนี้แหละมี
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
paper research วิชาการตามที่เราแบบ ให้ความเชื่อมั่นค่ะเราก็เลยเริ่มติดตามเลยค่ะ
แล้วก็จะพูดว่าเราในแนววิทยาศาสตร์เหมือนกันเพราะฉะนั้นคุณแม่ก็ค่อนข้างที่จะต้องเช็คประวัติถูกต้องเลย
ใช่ค่ะคือจะเช็คประวัติก่อนว่าเนื้อหาที่มาแบบเชื่อถือได้ไหมประมาณนี้ค่ะ
ดูคลิปไหนอันดับแรกเลยที่เป็นคลิปที่แบบ
คลิปน่าจะเป็นเกี่ยวกับ
ดูอันแรก
PCOS คืออะไรค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าอันนั้นคือ keyword เพราะหมอบอกว่าไปตรวจแล้วหมอบอกเป็น PCOS นะก็เลยเข้าไปเลย
ย้อนกลับไปดูไลฟ์ PCOS get เลยไหมตอนนี้ว่าเฮ้ยภาวะที่ฉันเป็นคืออะไร
ใช่ค่ะเริ่ม get เลยค่ะว่าทำไมถึงเป็น
ข้อดีของแม่แต้วคืออายุ ที่ไม่ถึง 35 ปีมันเลยทำให้คุณภาพไข่แม่มันยังไม่ได้แบบ พังมาก แต่คุณภาพไข่มันไม่ดีเท่ากับคนที่ไม่เป็น
ค่ะ
PCOS นะคนเป็น PCOS เนี่ยคุณภาพไข่มันจะด้อยอยู่แล้วแต่ว่าข้อดีคือไข่จะค่อนข้างเยอะ แต่ไข่จะมักจะเป็นไข่อ่อนนะถ้าตามปกตินะคะมักจะเป็นถุงน้ำอ่ะพูดง่ายๆบางทีเก็บออกมาแล้วก็ไม่ได้ไข่แดงมันจะเป็นน้ำซะเยอะเนี่ยคือลักษณะของคนเป็น PCOS อ่ะโอเคย้อนกลับมาตั้งใจ ICSI เลยรอบนี้
ใช่ค่ะก็ ICSI เลยค่ะหลังจากที่ IUI ไม่ติดก็วางแผน ICSI เลยค่ะแล้วก็เริ่มบำรุงเลย
คราวนี้เราก็ต้องบำรุงผู้ชายด้วยนะเพราะว่าเราก็รู้แล้วว่า
น่าจะบำ ใช่
โอกาสปฏิสนธิอ่ะมันขึ้นอยู่กับสเปิร์มด้วย
ใช่ค่ะบำรุงคู่เลยค่ะ
เราคุยกับสามียังไงคะวันที่เราจับมือกันว่าเราจะ
ก็
ICSI เราต้องบำรุงนะ
เริ่มคุยเลยเพราะว่าตรวจแล้วคือตรวจรอบแรกใช่ไหมคะก็คืออ่ะมันไม่ได้เนาะมันน้อยก็เลยบอกเธอต้องบำรุงนะเราต้องช่วยกันจับมือไปด้วยกัน <laughs> สรุปเขาก็ยอมเพราะว่า
ค่ะ
ตอนแรกอะลองแบบหนึ่งกล่องมาให้เขาก่อนแล้วก็รากปลาไหลเผือกเขาก็แบบ งองแงค่ะผู้ชายอะเนาะถ้าจะให้แบบมาทานแบบเราอย่างเงี้ยเขาไม่ใช่เป็นเขาประมาณเนี้ยค่ะก็เลยว่าอยากมีลูกไหมเพื่อลูกของเรานะ
เราก็เอาแบบ
<laughs> ยอมค่ะ
เอาผลลัพธ์ไปขยี้เลย
ใช่
คุณพ่อขาข่มนิดหน่อยแต่ก็ต้อง
แต่เขายอม
บำรุงเพื่อลูกทางรากปลาไหลเผือกคุณพ่อก็จัดนะคะเฟอร์ต้าคุณพ่อก็จัด
สนับสนุนโดยเฟอร์ต้าเวย์โปรตีนผสมถั่งเช่าและมัลติวิตามินบำรุงสเปิร์มเพิ่มอัตราปฏิสนธิ
อ่ะคราวนี้คุณแม่บำรุงอะไรบ้างตอนนั้นเบรกเท่าไหร่คะก่อนที่จะไปกระตุ้นไข่บำรุง
ก่อนอีก4-5 เดือน
ทำไมเราถึงทิ้งเลือกที่จะบำรุงยาวนานถึง5 เดือน
ก็ฟังจากคลิปนี้แหละค่ะครูก้อยบอกว่าจะต้องบำรุงอย่างน้อย3 เดือน เราก็เลยอ่ะโอเคงั้น5 เดือนแล้วกัน
โอเคก็คือให้มากกว่าเพราะอายุเราก็ยังรอได้แต่ถ้าเป็นแม่ๆแบบ38
<laughs> เอาให้ชัวร์
40บางทีครูก้อยก็ขอ2 เดือน3 เดือนเลยเพราะว่ากลัวไข่หายเริ่มต้นยังไงบ้างคะตั้งแต่เช้าจนถึงก่อนนอนแม่แต้วยังจำได้ไหม
ตื่นเช้ามาก็คือดื่มน้ำมะกรูดก่อนเลย
ค่ะ
น้ำมะกรูดตอนแรกก็คือเจ้าปัญหามากทานไม่ได้ <laughs> ตอนนั้นซื้อเป็นช็อตอะค่ะเล็กๆเพราะว่าทานเช้าเช้ากับเย็นเนาะอย่างละหนึ่งช็อตใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
สนับสนุนโดยน้ำมะกรูดช็อตคั้นสด 100% by ครูก้อย สูตรผู้มีบุตรยาก สดสะอาดเข้ม เต็มคุณค่า พกพาไปได้ทุกที่มีไบโอฟลาโวนอยด์
แต่ว่าก็เริ่มกินทำไมขมจังแต่ครูก็กระดกเลยค่ะแม่กระดกก็กระดกดูจากคลิปแต่ละเคสที่แบบผ่านมาโอเคค่ะกระดกค่ะก็รอดค่ะ3 วันรู้เรื่องเริ่มทานได้ค่ะ
รอด 3วันทานได้โอเค
ใช่ ก็เริ่มกินได้แล้วก็จะมีบำรุง เฟอร์ตี้เฟอร์ตี้นี้ก็คือทานเช้าเย็น
ค่ะ ค่ะ
ละ2ซองแล้วก็มีกูดเกนเนาะกูดเกนเพียวเรดเพียวกรีนนะคะก็คือแบบไม่ให้ขาดเลย
อ๋อเพียวเรสเพียวกรีน
ตั้งแต่อยู่บนโต๊ะเลยประมาณนี้ค่ะ
ผงผักพอพ่อเก็บเชื้อไปแล้วนี่คือพ่อทิ้งเลยลากปลาไหลเผือก
พ่อคิดเลยค่ะพ่อบอกว่าเดี๋ยวลูกคนที่2ค่อยเอาใหม่ <laughs> ค่อยเริ่มใหม่
เพราะว่าได้แล้วพ่อโดยได้แล้วนี่คือแบบ พ่อแบบฉันขอบายเลยขมแต่ว่าสรรพคุณระดับโลกจริงๆรากปลาไหลเผือก
ใช่ผม มีแค่นี้ค่ะที่ทานแล้วก็พวกวิตามิน ที่เสริมมาค่ะ
ค่ะ ไปกระตุ้นไข่ ตอนนั้นคุณหมอซาวไข่เจอไข่กี่ฟองอะไรคุณแม่ลองเล่าเลยค่ะ
เจอไข่จะมี ใบเล็กใบน้อยเจอประมาณ20ค่ะแต่ว่าไข่สุกแค่13
โอเค ตอนนั้นเก็บออกมาได้เท่าไหร่คะตอนเก็บรวมๆมาทั้งหมด
ตอนเก็บรวมๆอะค่ะ13ค่ะ
13
ประมาณ
ซึ่ง13นั้นอ่ะเป็นไข่สุกกี่ฟอง
ค่ะ ไข่สุกผสมแล้วเหลือ9
โอเคก็คือจากเก็บไข่13ฟองปฏิสนธิได้9ตัวอ่อน Day 1ก็9ใน13ก็โอเคนะเกิน
ใช่
75%
ที่เหลือ9ก็คือผ่าน day 5ทุกตัวค่ะ
โอ้เดี๋ยวนะ9 Day 1 9 Day 2 9 Day 3
ใช่
9 Day 5 blastocyst 100%
มาตรสิทธิ์ 100%
โอ้นี่อันนี้คือปรบมือ blastocyst 100% ไอ้ที่แม่ดูอยู่แล้วแหละคลิปครูก้อยมันไม่ใช่เรื่องปกตินะ
ค่ะ
50% ปกติมันตายจาก Day 3อะนะคะครึ่งหนึ่งอันนี้คือปกติ ของผู้หญิงทั่วไป เช่นสมมุติว่าถ้าแม่มี Day 3 10ตัวมันก็จะไปถึง Day 5สัก5ตัวอันนี้คือปกติหรูแล้วดีแล้วอันนี้ของเขามา9 9 9 9แล้วยาวเลย เราได้ผลแบบนี้เรา รู้สึกยังไงเราคิดยังไงบ้าง
ปลื้มมากค่ะ <laughs> สมกับที่บำรุงไป5เดือน ก็คือแบบ
คือเราใช้งานได้หมดเลยอะ ไข่เรามีคุณภาพจริงๆ
ใช่ ค่ะ
ตอนนั้นเรามั่นใจไหมว่าจากการที่เราบำรุงมาก่อนเตรียมตัวมาก่อนมันส่งผลให้คุณภาพไข่เราดีจริงๆ
อันเนี้ยค่อนข้างมั่นใจเพราะว่าเป็นคนที่มีวินัยแต่นอกลู่ไปนิดนึง นิดเดียวจริงๆ
นิดเดียว
ค่ะ ก็เลยแบบว่าค่อนข้างที่จะมั่นใจแต่ว่าคือตอนแรกอะหมอเขาบอกว่าไข่มี13ใช่ไหมคะหลังจากปฏิสนธิไปแล้วเหลือ9เราก็แบบเริ่มเฟลนิดนึงเราก็เลยเหมือนกับว่าทำไมเราไม่ได้13ล่ะคือ
ค่ะ อ้ายแม่มันไม่ปฏิสนธิร้อยหรีอกอันนี้รู้แล้ว
ไข่ยิ่งเยอะ ด ใช่ไข่ยิ่งเยอะยิ่งดีแต่ก็ไม่เป็นไรหรอกเหลือ9อย่างน้อยถ้าแบบได้ทุกคนเรามีลูก9คนแล้วกันเนาะอะไรประมาณนี้ค่ะ
ผลสเปิร์มตรวจใหม่ด้วยเห็นบอกว่าผลสเปิร์มก็ดีขึ้นด้วย
ใช่ค่ะก็คือวันที่ ICSI เนาะก็คือวันที่เก็บไข่แล้วก็
ค่ะ
ICSI ก็คือผลสเปิร์มขึ้นเป็น25ล้าน
โอ้
ก็เลยแบบ เฮ้ยทำไมมันขึ้นมาเยอะขนาดนี้
สุดอะ
<laughs> ค่ะ
โอ
ตอนแรกคิ
้
ดแล้วว่าคือที่ตรวจตอนแรกอะมันแค่ประมาณ5ล้านใช่ไหมคะก็เลยแบบบำรุงด้วยกันมาก็เลยแบบอุ้ยเยอะคุณหมอก็ชมคุณหมอบอกว่าพ่อไปทำอะไรมาเนี่ยออกกำลังกายหรือว่าทำอะไรตามที่หมอสั่งหรือเปล่าแต่เราก็ไม่ได้บอกนะว่าเราไปทำอะไร
ของพ่อเนี่ยได้มา 25 ล้านในวันที่คุณแม่เก็บไข่คุณพ่อก็เก็บเชื้อ
ใช่ค่ะ
ผลก็ออกมาเลยรู้เรื่อง ผลลัพธ์ออกหมดคราวนี้ทั้งคู่ <laughs> ผลลัพธ์เป็นไปตามที่เราคาดหวังประมาณนี้ไหมหรือว่ามันเกินกว่าที่เราคาดหวังครูก้อยขอถามหน่อย
เกินกว่าที่คาดหวังเพราะว่าตอนที่ปรึกษาคุณหมอใช่ไหมคะคือคุณหมอบอกว่าใช้สเปิร์มแค่ตัวเดียวต่อไข่หนึ่งใบเราก็เลยอ่ะไม่เป็นไรหรอก5ล้านแรกอะอย่างน้อยมันจะต้องมีตัวที่ดีแหละแต่ว่าพอผลออกมาอีก25ล้านแสดงว่าเขามีเยอะขึ้นคุณหมอก็มีโอกาสคัดตัวดีๆให้เราได้
Blastocyst freeze แม่ใส่รอบ freeze ถูกไหมคะ
ค่ะ
เตรียมผนังกี่เดือนคะ
ใส่รอบฟิต เตรียมผนังก็ เตรียมอยู่ประมาณ6เดือนแต่คือที่
โอ้แม่สุดยอดเลย
เตรียมนานเพราะว่ามันติดช่วงโควิดค่ะแล้วรอฉีดวัคซีน ก็เลยปกติอ่ะจะเตรียมแค่ประมาณ2เดือนเพราะว่าอยากรีบมีไวๆแต่ว่า
ค่ะ
เราฉีดวัคซีนให้เสร็จก่อนก็เลยเดี๋ยวค่อยไปทำประมาณนี้
ก็ถือว่ามันเป็นช่วงเวลาที่ ได้หน่วงเราในการบำรุงด้วยแล้วก็ไม่ซีเรียสเพราะตัวอ่อนเราก็งามทั้งนั้นแล้วก็วัคซีนพอฉีดแล้วมันก็ต้องทิ้งช่วงเนาะก่อนที่จะย้ายตัวอ่อนกลับเป็นการเตรียมผนังที่ กดดันไหมหรือว่าเป็นการเตรียมที่ ชิลมีความสุข
ชิลมีความสุขค่ะ คุ้นเคยกับสิ่งที่กินในทุกๆวันอยู่แล้ว
ค่ะแล้วเราก็มีตัวอ่อนที่มีคุณภาพดีสแปร์อยู่หลายตัวทำให้เราไม่ได้รู้สึกกังวลว่าการใส่ครั้งนี้ผลจะเป็นยังไง
ใช่ พอหลังจากเตรียมใช่ไหมคะคือคุณหมอเขาก็จะมีการสาวคุณหมอก็ชมอีกว่าอันนี้แหละคือผนังมดลูกที่เราต้องการนะอะไรประมาณนี้ค่ะ
ลักษณะเป็นยังไงบ้างคะ
เรียบ smooth สวย <laughs> ก็เรียบ smooth สวยค่ะเรียงแบบ3ชั้นใสค่ะ
ความหนาเท่าไหร่คะ
ใช่เพราะว่าช่วงที่เตรียมอ่ะจะทำ castor oil pack ไปด้วย ค่ะประมาณนี้ทำทุกวันเลย
ตอนนั้นผนังมดลูกแม่มีความหนาเท่าไหร่คะ
แล้วก็แบบเหมือน ประมาณ 8.5 ถึง 9 ค่ะ
โอเค โอเค
ประมาณช่วงนี้
ก็คืออยู่ในเกณฑ์เลยค่ะ8 ถึง 10 มิล
ตอน <laughs> อยู่ในเกณฑ์
เนาะ
ค่ะ
เรียง3ชั้นใส่เป็นวุ้นเป็น triple line smooth ผิวเรียบ พอเราใส่ตัวอ่อน แอบ test ไหมคะหรือว่ารอคุณหมอเจาะเลือดเลย
แอบ test day 9 <laughs> คุณหมอนัด day 10
เรามีอาการอะไรไหม เรามีอาการอะไรไหมคะที่ทำให้เราแอบ test หรือว่าเราก็ฟังตามครูก้อยบอกตามทฤษฎี
อาการส่วนมากจะแบบเหมือนปวดท้องประจำเดือนตลอดเวลาค่ะแล้วก็จะปวดหลัง แต่ว่าด้วยความที่อยากรู้ก่อนเนาะเราก็แบบ test ก่อนละกัน1วัน แต่ว่าจะไม่ test ล่วงหน้านานเพราะว่ากลัว test เราทำใจไม่ได้เผื่อไม่ติดขึ้นนะคะก็เลยวันนี้ day 9เนาะก็เลยบอกว่าแอบ test หน่อยนะจะได้มีลุ้นเผื่อไปหาคุณหมอแล้วแบบเราจะตกใจประมาณนี้ค่ะ สรุปแล้วก็ได้ผล2
ผลปรากฏคือ
ขีดค่ะ
โอ้ ยชัดไหมแม่
2ชัดค่ะรอบนี้ชัด
ชัดเนาะ วินาทีแรก
ตอนแรก
ที่มันขึ้นอะ
ค่ะ
เรารู้สึกยังไง
รู้สึกงงนิดนึงเอ๊ะท้องแล้วหรอ <laughs> รู้สึกงงว่าเอ้ยฉันท้องแล้วหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ประมาณนี้
มันเร็วมันรวดเร็วมากพอทุกอย่างมันเป็นไปตาม step ไม่เคยเห็น 2 ขีดเลยใช่ไหมที่ผ่านมาเราไม่เคยแบบมี2ขีดให้เห็น
เป็นแบบครั้งแรก ไม่เคยค่ะ
ครั้งแรก
ครั้งแรก
ได้เรียบร้อยอันนี้คือเราคือ ICSI ครั้งเดียวติด เราคิดว่าทั้งหมดทั้งปวงจากการที่เราเตรียมตัวมากระบวนการต่างๆมีส่วนช่วยในการเพิ่มโอกาสไหมคะ
อันนี้มีส่วนช่วยเยอะเลยค่ะก็เลยคิดว่าการบำรุงเนี่ยแหละมันเป็นกระบวนการที่ค่อนข้างที่จะสำคัญที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จในการ ICSI
อยากจะฝากอะไรถึงแม่ๆไหมคะที่ตอนนี้เริ่มมีบุตรยากและบางคนปี2ปี3ปีไม่ประสบความสำเร็จตั้งใจจะทำเด็กหลอดแก้วแล้วอยากจะฝากอะไรแม่ๆไหมคะ
ก็อยากจะฝากถึงแม่ๆทุกท่านนะคะก็คือแบบอย่าท้อค่ะเพื่อลูกของเรา <laughs> คือได้ลูกมาคือเป็นอะไรที่แบบเราภาคภูมิใจมากค่ะอยากให้แม่ๆเตรียมตัวอย่างน้อยนะคะสัก3 เดือนเนาะในการบำรุงก่อนที่จะไปพบคุณหมอนะคะ
เปอร์เซ็นต์เนี่ยจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จเนี่ยเปอร์เซ็นต์สูงเลยมันอยู่ในตัวเรา เพราะว่าไข่มันก็มาจากรังไข่เรา
ก็ต้องขอบคุณครูก้อยค่ะคือรู้สึกว่าโชคดีมากเลยที่วันนั้นได้ search หาข้อมูลแล้วก็เกี่ยวกับประวัติครูก้อยก็คือถ้าไม่มีครูก้อยเอาจริงๆคือไม่รู้จะบำรุงไปในทิศทางไหนเนาะคือก็อาจจะเคว้งอะค่ะก็เลยประสบความสำเร็จได้ก็เพราะครูก้อยนี่แหละค่ะ
ครูก้อยขอส่งน้ำหัวปลีนะผสมอินทผลัมแล้วก็พรุนนะคะ1ลังไปให้แม่แต้วบำรุงครรภ์บำรุงน้ำนมขอบคุณแม่แต้วมากค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ และนี่ก็คืออีกหนึ่งเคสนะคะที่เป็นเคส PCOS และให้ความสำคัญในเรื่องของการเตรียมตัวก่อนเข้าสู่กระบวนการทางการแพทย์นะคะครูก้อยหวังว่าแม่ๆทุกคนนะคะที่มีปัญหามีบุตรยากโดยเฉพาะปัญหาในเรื่องของการไข่ไม่ตกเรื้อรังนะคะยังไม่ต้องกังวลใจนะคะบำรุงถูกต้องถูกวิธีและต่อเนื่องสักวันหนึ่งก็จะได้เป็นคุณแม่แน่นอนค่ะอาจจะได้มานั่งอยู่ในรายการสักวันฉันจะเป็นแม่นะคะซึ่งเป็นรายการที่แม่ๆในเพจทุกคนอยากสัมภาษณ์มากที่สุดค่ะครูก้อยรอฟังข่าวดีอยู่นะคะแล้วอย่าลืมติดตามรายการสักวันฉันจะเป็นแม่ได้ใหม่สัปดาห์หน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ